ศึกกำปั้นสถานโลก กำปั้นล่าฝัน The Boxing Dream เพื่อทำการส่งเสริมและสนับสนุนนักชกในสังกัด kiatkreerin โปรโมชั่นให้มีรายการชกอย่างต่อเนื่อง และเราได้ร่วมมือกับทางพันธมิตรสปอนเซอร์ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะหาแนวร่วมในการพัฒนา ในการสร้างสรรค์นักมวย เพื่อที่จะสร้างแชมป์โลกให้กับวงการมวยสากลของประเทศไทยของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามุ่งมั่นที่จะไปในสถาบัน IBF หรือสหพันธ์มวยนานาชาติ ในการกลับมาจัดมวยครั้งนี้ เราได้สื่อสารกับแฟนมวยผ่านแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ ทั้งทาง Facebook YouTube และสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้แฟนมวยได้ติดตามนักชกขวัญใจของเขาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จะได้มีการ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างนักมวย ค่ายมวย นะครับ เพื่อที่จะได้ให้นักมวยของเรานะครับ รู้ถึงการพัฒนา อย่างเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็ได้รับเสียง ติชมจากแฟนมวย นะครับ เพื่อที่จะพัฒนานักมวยของเราให้ดีขึ้นต่อไปครับ ผมต้องขอขอบคุณท่านสมชายคุณสวัสดิ์ที่ท่านให้การสนับสนุนเกียรติกรีโปรโมชั่น ในการพัฒนาส่งเสริมนักชกไทยของเราให้ก้าวขึ้นสู่ระดับโลก เราเชื่อว่านักชกไทยของเรานะครับ จะมีโอกาสในการก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จของสถาบันมวย IBF ในอนาคต และขอแรงใจแรงเชียร์จากท่านผู้ชมนะครับ ได้โปรดติดตามช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ติดตามให้กำลังใจนักชกของเราทุกคนด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับศึกกำปั้นล่าฝันกับ The Boxing Dream นะครับจากเวทีมวยชั่วคราว The Nine Stadium นะครับจังหวัดสมุทรปราการซึ่งวันนี้ คู่เอกของรายการนั้นผ่านพ้นไปครับแต่ว่าเรายังมีคู่มวยที่น่าสนใจอีกหลายคู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ turn pro ชกมวยสากลอาชีพเป็นครั้งแรกของเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มอดใจรอนิดนึงตอนนี้ดูคู่มวยชายกำหนด4ยกกันก่อนนะครับ ขอแนะนำนักชกมุมแดงครับ ในวัย 17 ปีจากจังหวัดเชียงใหม่ นำสุข บุญลานนามวยไทย และ นักชกมุมน้ำเงินครับ 18 ปีจากจังหวัดชัยภูมิ เพชรโกศลววีระชัย และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับเกรียงศักดิ์ทองหงส์ พักกันครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมการชกในยกแรกครับ
ครับศึกกำปั้นสถานโลกกำปั้นล่าฝัน The Boxing Dream ครับ เดินทางมาถึงคู่ที่ 3 แล้วนะครับ เป็นการชกมุมแดงนำสุขบุญลานนามวยไทย ชกกับเพชรโกศลววีรชัยนะครับ นำสุขนี่เป็นมวยมาจากเชียงใหม่นะครับ ส่วนเพชรโกศลนี่เป็นมวยชัยภูมิครับ คู่นี้เรียกว่าเป็นมวยแกะกล่องชกมวยสากลเป็นไฟต์แรกของทั้งสองคนนะครับ แต่เรื่องชกมวยไทยนี่ก็ แน่นอนครับต้องเคยชกมาแล้วอย่าง โชคโชนหลายไฟต์แล้วครับ คู่นี้ พิกัด 112 ปอนด์นะครับกำหนด 4 ยก ยกแรกก็ยังชกกันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับ
ขวากับซ้ายนะครับ ดูคู่นี้ ฝ่ายแดง นำสุขบุญลานามวยไทยครับ นักชกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จากค่ายมวยของครูบุญครับบุญลานามวยไทย ไฟนี้ นำทีมนักมวยมาชกทั้งมวยไทยและก็มวยสากลอาชีพเลยนะครับ ขยับกับขวานี่ ต้องระวังนะครับ จดจังห่างกันนิดนึงเอาละครับเริ่มจะสืบเท้าข้อหา นำสุขนั้นมวยซ้ายนะครับกาดขวาออกจิ้มด้วยซ้าย เพชรโกศลขยับเดินโอ้โหโดนตบฮุกขวาครับ 1-2 ลูกนี้นำสุขมาเป็นชุดเลยครับทั้งขวาทั้งซ้าย ขยับเดินก็หาช้าๆนะครับคู่นี้อยู่กันกลางเวที ดูจังหวะดูชั้นเชิงกันก่อนนะครับกำหนด4ยกนะครับ ขวา ไปปลายหมัดไปนิดนึงลุกไล่บ้างครับ ขยับเดินเบียดซ้าย ยังไม่ลึกพอครับซ้ายยังไม่ถึง
มวยใหม่ทั้งคู่นะครับ เพิ่งจะชกมวยสากลเป็นครั้งแรกของทั้งสองคนครับ นำสุขก็สูงยาวกว่า การชกก็ยังไม่มีอะไรกันมากมายนะครับ
ขยับครับ จังหวะนี้เวทีลื่นนิดนึงนะครับ10 วิครับปลายยกหนึ่ง กำหนด4ยก นำสุขกับเพชรโกศล ยกแรกยังไม่มีอะไรมากมายครับ
มวยคู่ที่ 3ครับยกที่2นำสุขบุญลานนามวยไทยครับ เจอกับเพชรโกศลววีรชัย
เอาแล้วครับเร่งแล้วครับ นำสุข <coughs> ในช่วงพักยก วันนี้มีน้องตุ้มนะครับปริญญาเกียรติบุษบานะครับ มาเป็นกำลังใจและก็มาช่วยสอนให้กับทางด้านของนำสุขบุรณามวยไทยด้วยนะครับ น้องตุ้มปริญญาเกียรติบุษบาก็ สร้างชื่อเสียงโด่งดังมาในอดีตเลยนะครับคือชกในมวยไทยแล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงในต่างประเทศมา นี่ครับจิ้มด้วยซ้ายครับเอาแล้วครับตอนนี้กลายเป็นฝ่ายของเพชรโกศลเป็นฝ่ายเดินบ้างครับเพชรโกศลขยับ ตบขวาโอ้ย นี่ครับโดนหมัดขวาครับหน้าหงายครับ
มวยสองคู่ที่ผ่านมาไม่มีน็อกไม่มีน็อกไม่มีนับนะครับ มาดูครับ
พูดแบบนี้เหมือนจะอยากดูการน็อกเกิดขึ้นครับ
<laughs> ครับ
อ่ะ
คู่ที่
น็อกหรือไม่ครับน็อกหรือไม่น็อกหรือไม่
ครับมาสักครู่นี้หมัดขวาของนำสุขสวยครับชกเอาเพชรโกศลหน้าหงายไปเหมือนกัน ในมวยเชียงใหม่เจอมวยชัยภูมินะครับ นำสุขได้เป็นมวยเชียงใหม่เพชรโกศลมวยชัยภูมิครับ เจอหมัดขวาเข้าไปหมัดหนึ่งนะครับเพชรโกศลเลยไม่กล้าเข้าครับ
ลูกนี้ขวาหน้าครับมีอาการเซซึมครับ โอ้เพชรโกศลเดินเมื่อสักครู่นี้ กรรมการเกียงศักดิ์ให้ระวังศีรษะนะครับขยับเดินต่อครับนำสุขบุญลานนามวยไทยครับ
สูงยาวกว่าเยอะนะครับสำหรับนำสุข พยายาม เอาแล้วครับ แลกกันนะครับตอนนี้ เอาแล้วครับ นำสุขพยายามจะดักขวากันส่วนเพชรโกศลก็เดินใส่ลูกเดียวครับ
ต้องต่อยกันแบบนี้เลยครับ เพราะเวลาน้อยครับมีแค่4 ยก มีต้องไรต้องใส่เลยครับตบด้วยฮุกขวาครับ นำสุข ได้ช่วงครับ เอาละครับเงื้อเอื้อมจะขับเป้ายังไม่เจอครับ สัญญาณเตือนครับในช่วงปลายยก2ดูครับจังหวะสุดท้ายใครจะได้ซ้ายขวาไปปลาย
ดูภาพช้ามวยคู่ที่3นะครับของยกที่2ยกที่2เนี่ยก็ นำสุขก็มีหมัดยาวๆนะครับ ดักชกเอาเพชรโกศล เข้าไม่ถึงเหมือนกัน ครับกลับมาที่เวทีครับ ยกที่3ก็มวยคู่ที่3ครับนำสุขบุญลานามวยไทยเจอกับเพชรโกศลววีรชัย เพชรโกศลสั้นกว่านะครับพยายามจะเดินเข้าหา นำสุขมีหมัดขวาดัก ขวาดักไว้อีกครับ มวยซ้ายนะครับสำหรับนำสุข มีหมัดขวาออกได้ดีครับ เพชรโกศล ต้องถอยแล้วครับมาเจอหมัดยาวๆของนำสุข ครับมวยสากลคู่นี้เพิ่งชกกันเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับการชกไฟอาชีพ นำสุขเป็นฝ่ายเดินครับ
ได้ช่วงนะครับนี่ครับทิ่มซ้ายครับ พยายามนี่ครับเบียด ขวาแย่ไว้ครับ ซ้ายรอจังหวะครับออกซ้ายครับไปปลายหมัดนิดนึงครับแม่การยืนมวยอาจจะดูห่างๆกันนิดนึงครับเลยต่อยก็ไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าที่ควรครับ ขยับเดินครับโกศล เพชรโกศลครับรอบวกครับขวาเอาโดนหมัดซ้าย1-2มาชุดใหญ่เลยครับตอนนี้ นำสุขเร่งเลยครับพยายามจะไปได้ศึกให้ได้ครับ แม่ถ้าน็อกได้ก็ไม่ต้องเหนื่อยต่อครับ นี่ครับมาชุดใหญ่ๆครับโดนบวกเหมือนกัน มาชุดใหญ่ครับตอนนี้นำสุข
ยังโดนไม่เต็มนะครับเป็นฝ่ายเดิน ใกล้ชกแล้วครับแต่ว่ายังไม่โดนจังๆครับ เพชรโกศลถอยมา นำสุขขว้างซ้ายมาก็ยังไม่โดนครับเอาละครับเพชรโกศล ต้องตีกันเฉียงถอยแล้วครับ นำสุขยังไล่ชกครับแต่ยังไม่โดนเต็มๆ ครับ ครับใกล้จะยกหมดยกที่3นะครับ
ดูครับดูภาพช้านะครับ นี่เป็นจังหวะในช่วงปลายยก ที่นำสุขเร่งเลยครับออกขวาซ้ายครับพยายามจะประเด็จศึกให้ได้แต่ว่าก็หมดยกซะก่อน ยกที่4ครับยกสุดท้ายครับกำหนด4ยก
ครับ คู่นี้ก็ เป็นมวยคู่ที่3ของรายการศึกกำปั้นสถานโลกกำปั้นล่าฝัน The Boxing Dream นะครับ ทาง kiatkreerin โปรโมชั่นก็จะจัด มวยอย่างนี้ทุกเดือนนะครับเอาละครับตอนนี้ นำสุขจะเผด็จศึกยกนี้หรือเปล่าครับมาเพราะ ลุยแหลกเลยครับตอนนี้ ยิง ขวาตามด้วยซ้าย แต่ก็ยังไม่โดนครับกรรมการเตือนครับระวังศีรษะนะครับ ระวังศีรษะ นำสุขเป็นฝ่ายเดินยิง ยาวกว่านะครับพยายามจะยิงขวาตามด้วยซ้าย หมัดถนัดแล้วครับ เพชรโกศลสั้นกว่าเยอะครับ คู่นี้ชกในพิกัด112ปอนด์ครับกำหนด4ยกและยกนี้เป็นยกสุดท้าย
จังหวะนี้ เจอลมเป็นส่วนใหญ่ครับ นำสุขกระแทกแย็บขวาไว้ ก็ถือว่าเป็นการ สร้างประสบการณ์แล้วครับ สร้างประสบการณ์สร้างชั่วโมงบินไปเรื่อยๆครับ จุดเริ่มต้นของนักมวยสากลอาชีพบ้านเราก็ บางคนก็มีกระดูกจากมวยไทยมาบ้างนะครับบางคนก็ยังไม่เคยชกมวยไทยมาก่อน นะครับกระแทกแย็บไว้ครับ ซ้ายมีจังหวะดึงดึงแล้วยังไม่คืนครับ ถ้าดึงแหมโดนแล้วไม่คืนถือว่าเสียเปรียบครับ เอาขวาวืดครับก้มศีรษะลงไปครับโดนขวาครับโดนซ้ายทีหนึ่ง นำสุขเร่ง พยายามจะเร่งครับในช่วงปลายยก จะมีหมัดเด็ดๆให้เห็นหรือเปล่าครับ
ครับ ก็ เน้นไปเรื่อยๆครับสำหรับนำสุขครับเพชรโกศลก็ยัง ชกไม่ได้ไม่โดนแล้วครับสั้นกว่าเยอะครับ นำสุขก็เลือกชกไปครับ นำสุขยิงขวาตามด้วยซ้ายซ้ายยิงขวาซ้าย เพชรโกศล ทำยังไงได้ครับมายิงไม่โดนครับ นำสุขก็ชกไปเรื่อยครับ คู่นี้ก็เป็นมวยใหม่แล้วครับสากลครั้งแรกของทั้งคู่ครับ การออกหมัดการ footwork ก็ยังดูขัดครับเพชรโกศลพยายามจะเดินเข้าไปยิงขวาหมดยกสุดท้ายครับ ครับในภาพช้าของ ยกสุดท้ายของมวยคู่ที่3นะครับ
เอาละครับกลับมาชมศึกกำปั้นสถานโลกกำปั้นล่าฝัน The Boxing Dream นะครับกำหนด 4 ยก ผู้ชนะครับกรรมการเคียงศักดิ์ชูมือให้กับนำสุข บุญลานนามวยไทยครับ เอาชนะคะแนนเพชรโกศลววีระชัยไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งผู้ชนะและก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ด้วยนะครับ